ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสองกล่าวว่า เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตาย และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูก และไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระคำที่มีฤทธิ์เดชที่ทรงพลานุภาพอยู่เสมอ ซึ่งคมยิ่งกว่าดาบใดๆ ทุกครั้งที่ลูกมีความคิดหรือมีเหตุผลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งจะนำมาสู่การขัดขวางต่อน้ำพระทัยของพระบิดา ลูกจะขอกล่าวถ้อยคำของพระองค์ออกไป ซึ่งถ้อยคำนี้มีฤทธิ์ทำลายป้อมปราการของมาร และขอพระเจ้าทรงโปรดวินิจฉัยความคิดและจิตใจของลูกด้วย ขอให้ทุกสิ่งที่ออกจากชีวิตของลูก ทั้งความคิด จิตใจ และคำพูด นั้นอยู่ในน้ำพระทัยของพระบิดา และขอให้ลูกมีชีวิตที่เชื่อฟัง เพื่อลูกจะมีชัยชนะ ต่อเหตุผลจอมปลอมทั้งหลายที่กำลังล่อลวงลูกให้หลง ไปจากทางของพระองค์ ลูกขอประกาศชัยชนะ ขอถ้อยคำของพระองค์เกิดผลและเป็นจริงในชีวิตของลูก เหนือสถานการณ์ เหนือการตัดสินใจใดๆ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน